เคยเดินออกจากบ้านตอนเช้า แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าไหมครับ เป็นสีฟ้าสวยมากมากจนเราชินไปแล้วว่ามันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเป็นสีฟ้า ฟ้าก็โปร่งโปร่งโล่งๆ ไม่มีสีไม่ใช่หรอ แล้วสีฟ้ามาจากไหน และทำไมตอนเย็นมันถึงกลายเป็นสีส้ม สีแดงได้ หรือเวลาฝนจะตก ทำไมฟ้ากลับกลายเป็นสีเทา วันนี้เรามาไขคำตอบของหนึ่งในคำถามที่ดูธรรมดา แต่จริงๆ โคตรว้าว แบบวิทยาศาสตร์สนุกๆ ในแบบของเราครับ เวลาเราเป็นเด็ก เรามักถามคำถามว่าทำไมฟ้าสีฟ้า ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ตอบแบบกำปั้นทุบดินว่า ก็ฟ้ามันฟ้าไงลูก แต่ถ้าถามนักวิทยาศาสตร์คำตอบนี่คนละโลกเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับทั้งแสง บรรยากาศ โมเลกุลอากาศ และระดับพลังงานของสี ซึ่งฟังดูเหมือนจะยาก แต่เดี๋ยวผมจะพาเล่าให้เข้าใจแบบโคตรง่าย ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งก่อนครับ เขาชื่อว่า แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาหาเราทุกวัน จริงๆ แล้วมันไม่ใช่สีเหลืองนะครับ มันคือแสงสีขาว แสงสีขาวคือการรวมกันของสีทั้ง เจ็ด เหมือนเวลาเราผ่านปริซึมแล้วมันแยกออกเป็นรุ้ง ซึ่งในแสงสีต่างๆ นั้น สีแต่ละสีมีพลังงานกับความถี่ต่างกัน สีม่วงพลังงานสูงสุด สีฟ้าพลังงานค่อนข้างสูง สีแดงพลังงานต่ำสุด นี่คือกุญแจสำคัญของท้องฟ้าสีฟ้าครับ ลองจินตนาการว่า แสงอาทิตย์เดินทางเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก ระหว่างทางมันชนกับทุกอย่าง โมเลกุลอากาศ ฝุ่นละออง ไอน้ำ ควัน มลพิษ เป็นต้น เมื่อชนแล้วเกิดอะไรขึ้น มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Rayleigh scattering หรือการกระเจิงแบบเรลี่คำนี้ฟังยากมาก แต่ความหมายง่ายสุดๆ คือ สีที่พลังงานสูงจะโดนกระเจิงกระจายมากกว่า สีที่พลังงานต่ำจะโดนกระเจิงน้อยกว่า ทีนี้แปลว่าอะไร ก็แปลว่า สีฟ้าและสีม่วง โดนกระเจิงแรงสุด กระจายเต็มท้องฟ้าไปหมด แต่เดี๋ยวถ้าม่วงกระเจิงแรงสุดทำไมท้องฟ้าไม่เป็นสีม่วง จริงๆ แล้ว สีม่วงกระเจิงแรงสุดจริง แต่ตามธรรมชาติของเรา หนึ่ง. มนุษย์มองเห็นแสงม่วงได้น้อยมาก ดวงตามนุษย์ตอบสนองต่อสีฟ้าดีกว่าสีม่วง สอง. ส่วนหนึ่งของแสงม่วงถูกชั้นบรรยากาศดูดกลืน โดยเฉพาะชั้นโอโซน ดังนั้น สีฟ้าเลยเป็นผู้ชนะ กระเจิงเยอะพอ มองเห็นชัดพอ กลายเป็นสีของท้องฟ้าที่เราเห็นทุกวัน ภาพคลาสสิกตอนพระอาทิตย์กำลังจะตก ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้ม เหลือง ชมพูแดง สวยสุดๆ ทำไมตอนนั้นฟ้าไม่ฟ้า คำตอบคือ ตอนเย็น เส้นทางแสงยาวขึ้น แสงอาทิตย์ต้องเดินทางผ่านอากาศมากกว่าเดิม ทำให้สีพลังงานสูงอย่างฟ้า ม่วง โดนกระเจิงจนหมดเกลี้ยงไปก่อน สีที่เหลือเดินทางมาถึงดวงตาได้คือ สีพลังงานต่ำ แดง ส้ม ก็เลยเกิดภาพฟ้าแดงๆ ส้มๆ อย่างที่เราเห็นทุกวัน สรุปสั้นๆ ตอนกลางวัน แดดลงมาตรงๆ สีฟ้ากระเจิงเต็มฟ้า ตอนเย็นเช้า ทางยาวขึ้น สีฟ้าหายไป เหลือแดงส้ม ตอนฝนจะตก อากาศมีน้ำอยู่เต็มไปหมด หยดน้ำมีขนาดใหญ่กว่าโมเลกุลอากาศเยอะ หยดน้ำจะไม่ประเจิงแยกสี แต่มันกระเจิงทุกสีเท่าๆกัน ผลลัพธ์คือ สีเทาครับ เป็นเหมือนแสงที่โดนลดความเข้มไปแบบเท่าๆกัน และถ้าฝนเมฆทึบมากๆ มันก็บล็อกแสงบางส่วนทำให้ท้องฟ้ายิ่งมืดลง Fact สนุกสนุกเพิ่มเติม บนดวงจันทร์ ฟ้าคือสีดำ เพราะไม่มีบรรยากาศ ไม่มีการกระเจิงของแสง บนดาวอังคาร ฟ้าคือสีแดงอมส้ม เพราะฝุ่นบนดาวอังคารมีธาตุเหล็กออกไซด์ทำให้แสงสีแดงกระเจิงมากกว่า บนดาวเสาร์ดวงจันทร์ไททัน ฟ้าคือสีส้มเข้ม เพราะไนโตรเจนมีปริมาณสูงมาก และมีหมอกไฮโดรคาร์บอน สรุปแบบเห็นภาพ เอาสั้นๆ แบบจำง่ายสุดๆ นะครับ ท้องฟ้าสีฟ้า เพราะสีฟ้ากระเจิงมากสุด มองเห็นง่าย ฟ้ายามเย็นสีแดง เพราะสีฟ้ากระเจิงหมดก่อน เหลือแต่แดง ฟ้าฝนสีเทา เพราะหยดน้ำกระเจิงทุกสีเท่าๆกัน ฟ้าบนดาวอื่นไม่เหมือนกัน เพราะบรรยากาศไม่เหมือนโลก สรุปแล้ว ท้องฟ้าที่เราคิดว่าเป็นสีธรรมชาติ จริงๆ มันคือผลลัพธ์ของ แสง พลังงาน การกระเจิงของอากาศ ที่ทำงานกันอย่างสวยงามและซับซ้อนกว่าที่คิดมากๆ และนี่คือความสนุกของวิทยาศาสตร์ครับ สิ่งธรรมดาที่เราเห็นทุกวัน มีเรื่องราวซ่อนอยู่เพียบ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องสงสัยจังวิทย์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้ากับคำถามที่เราสงสัย แต่ไม่เคยได้คำตอบ